การเปลี่ยนเลนส์ Oakley รุ่น EVzero นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเลนส์ ชิ้นเดียวนะครับ ตัวแว่นก็จะมีแค่เลนส์กับขาแล้วก็จมูกเลย ฉะนั้นแนะนำว่าการเลือกเลนส์ทดแทนนะครับ ให้เลือกเลนส์ทดแทนที่มีความหนาประมาณ 1.5 เพราะมันใกล้เคียงของจริง ใส่ไปแล้วมันจะไม่คลอนนะครับ ไม่คลอนเยอะ วิธีการเปลี่ยนนะครับ ง่ายๆเลยหักขาลง อย่างนี้เลยนะครับ แค่นี้ ข้างนี้ก็ หักขาลงปุ๊บอย่างนี้เลย นะครับ และตรงจมูกก็ บีบออก นะครับ ออกไปแล้ว เรามาเปลี่ยนสี ฟ้าสวยๆกันนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ ขาก็ ใส่ให้ลง แล้วก็ดันเข้าปุ๊บ นี่นะครับ ใส่ให้ลงแล้วก็ดันเข้าปุ๊บ เสร็จแล้วก็ใส่ชิ้นจมูก ดูร่องตรง ดันลงไปปุ๊บ ก็ได้แว่นออกมาสวยงาม